สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะกับหัวข้อ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เดี๋ยวขอดู ลักษณะของเขาคนนั้นหน่อยนะ King of Pentacles Four of Pentacles Five of Wands และ Three of Pentacles ธาตุดิน ธาตุดินสูงนะคะ ธาตุดินกันย์มังกรพฤษภนะคะ แล้วก็มีไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนิดหน่อย แต่ค่อนข้างหนักไปทางธาตุดินนะ แล้วก็เขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่ฐานะดีนะคะ ถ้าไม่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย เขาก็น่าจะหาได้ด้วยตัวเอง แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าพื้นฐานเขาดี พื้นฐานของเขาดีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเขาเองก็มีความสามารถในการหาเงินและเก็บเงิน เขาเป็นคนที่ใช้เงินเป็น เก็บเงินเป็น ค่อนข้างไปทางขี้เหนียวด้วยซ้ำ เป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนแบบว่าดูใจเย็นนะ เป็นคนนิ่งๆ มีความมั่นคงทางอารมณ์ความรู้สึก อาจจะไม่ค่อยโรแมนติก หรือว่าหวือหวาอะไรอย่างนี้นะ คนคนนี้ แต่เป็นคนจริงจัง ถ้ารักใครก็คือรักจริง แล้วก็อาจจะขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของงานช่าง เป็นวิศวกรสถาปนิก หรือพวกงานช่างงานฝีมืออะไรต่างๆก็ได้เหมือนกัน หรืองานประเภทที่มีการวางแผน มีเกี่ยวกับโครงสร้างอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย เขาก็ทำได้ดีนะคะ หรืออาจจะอยู่ในสายอาชีพนี้เลยก็ได้ แล้วก็ถึงเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆ แต่บางครั้งถ้าเป็นในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีความจุกจิกเหมือนกันนะ คนคนนี้อาจจะแบบจุกจิกหรือว่าค่อนข้างที่จะไฟเพื่องาน ถ้าในเรื่องของการทำงาน ถ้ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน อาจจะต้องมีการพูดคุยหรือ เจรจาหรือว่าอาจจะมีแบบเถียงกันทะเลาะกันบ้างแต่ไม่ใช่แบบทะเลาะกันรุนแรงลงไม้ลงมืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สไตล์เขานะคะแต่ว่าเขาก็จะแบบว่าก็จะแสดงจุดยืนแสดงความคิดเห็นคือกล้าแสดงออกกล้าที่จะพูด ในสิ่งที่ตัวเองคิดอะไรอย่างเงี้ยกล้าแสดงความคิดเห็นอยู่เหมือนกันคือไม่ได้นิ่งจนแบบว่ากลัวคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่เขานะคะไม่ได้กลัวแต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ดูใจเย็นอะดูแบบนิ่งๆไม่ค่อยอะไรกับใคร ค่อนข้างจะสุขุมนะคะ โอเคทีนี้ขอดู สถานการณ์ ความรักของคุณกับเขาก่อน Five of Swords Knave of Pentacles Knight of Chalice Ace of Wands Queen of Chalice Three of Wands Queen of Wands Ace of Wands โอ้ทำไมไพ่ ไพ่ไม้ออกมาเยอะจัง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เหมือนจะมี ปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆ ในเรื่อง ใครบางคนน้อยใจ ไม่คุณก็เขา ที่อารมณ์อ่อนไหวน้อยใจ ในบางสิ่งบางอย่างเช่น อาจจะพูดคุยวางแผนอะไรกันไว้ ตกลงอะไรกันไว้แต่มันไม่เป็นไปตามแผนหรือมันทำไม่ได้ ตามแผน มีใครบางคนที่ เอาแต่ใจหรือว่า น้อยใจอารมณ์อ่อนไหวง่าย อาจจะไม่ใช่ตลอดเวลาแต่อาจจะเป็นในช่วงนี้อะไรแบบเนี้ย ที่อารมณ์ขึ้นง่ายอะ <laughs> มีความแบบ เอาตัวเองเป็นใหญ่ เอาตัวเองเป็นหลัก เอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีความอารมณ์อ่อนไหว ทะเลาะกันในเรื่องแบบเนี้ย เหมือนตกลงอะไรกันไว้บางอย่าง และ มันไม่สามารถที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ย หรือมันไม่เป็นไปตามหวัง ไม่เป็นไปตามคาด ก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อย อาจจะไปในเรื่องของ บางคนนะ บางคนคุยกันว่าแบบ จะมาเจอกัน มาหากัน หรือว่าจะเดินทางไปไหนด้วยกัน ไปเที่ยวกัน หรือบางคนถ้าอยู่ห่างไกลกัน มีแพลนว่าจะมาหากันอะไรแบบเนี้ย แต่มันอาจจะติดนู่นติดนี่ ทำให้แบบมันไม่เป็นไปตามแผน มันไม่เป็นไปตามที่ คาดหวังเอาไว้ ก็เลยแบบงอนงอนกันทะเลาะกันนิดหน่อย นะคะ แต่ดูเหมือนจะมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่ จะ มีโอกาสที่ ขอแยกเป็น2กรณีนะ บางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปหากัน ถ้าทำได้ แต่ก็อย่างที่รู้ว่าในช่วงเนี้ย การเดินทางอ่ะ มันยาก ถ้ากรณีที่ห่างกันแบบอยู่คนละประเทศอาจจะยังไม่ได้ แต่ก็จะมีคนบางกลุ่ม ที่เข้ามาดูเนี่ยนะคะ มีบางพวกที่ สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ อาจจะลำบากหน่อย เช่น อาจจะอยู่ต่างจังหวัด อยู่คนละจังหวัด แต่ ก็พอจะทำได้ พอจะเดินทางได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทาง ไม่เขามาหาคุณก็คุณไปหาเขาสักอย่างสักคนนะคะ มีในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ถ้า อีกกลุ่มหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าไม่สามารถเดินทางได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลประการใดในเรื่องของระยะทางอาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่า ติดขัดปัญหาอะไรก็ตามที่มันไม่สามารถเดินทางได้อะนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร จะมีการพูดคุยสื่อสารติดต่อมาอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ มาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ โอเค สถานการณ์ก็จะเหมือนแบบพ่อแม่แง่งอน เอ้ย พ่อแง่แม่งอน นิดๆหน่อยๆนะคะ งั้นขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ เก้าไม้ King of Chalice The Empress ว้าว The Magician Queen of Wands เหมือนว่าคนที่เอาแต่ใจอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ Chariot โอ้โห 10ถ้วย 7ถ้วย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เอาจริงๆเขารักคุณมาก และยังรักอยู่ ถ้าคุณสองคนมีปัญหาอะไรกัน ทะเลาะกัน ไม่คุยกัน หรือว่าอยู่ในช่วง separate ห่างกันไป อะไรอย่างเงี้ย เขายังรักคุณอยู่นะ เขายังรักคุณอยู่มากๆ รักและคิดถึงคุณ ชอบคุณมากๆ แต่ บางครั้งเขารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับ ความเอาแต่ใจ ของคุณ อันนี้อ่านตามไพ่ที่แล้วก็ตามความรู้สึกนะคะ คือ Queen of Wands เนี่ย มันเป็นเหมือน คนที่ ก็ฉันเป็นอย่างเงี้ย แล้วไงอะ อะไรแบบเนี้ย ฉันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเรื่องของฉัน <laughs> อารมณ์จะประมาณเนี้ย เป็นคนที่แบบ no สน no care ฉันดี ฉันเลิศ ฉันมั่นใจ อะไรแบบนี้ Queen of Wands เป็นมีเสน่ห์แบบร้ายๆ เป็นแนวนั้น เป็นแนวดื้อๆ นิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย คือไพ่เก้าไม้อะ ออกแนวแบบว่า ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยอะ แต่ว่า ก็ยังพยายามอดทน เพราะอะไรอะ เพราะรักไง เพราะรัก มันมีเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของความแตกต่าง หรือเรื่องของระยะทาง หรืออาจจะทั้งสองอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย บางครั้งคุณเอาแต่ใจหรือเปล่า บางครั้งคุณเอาแต่ใจเกินไป แล้วมันทำให้เขาเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย แต่ถามว่าเหนื่อยจนถึงขั้นแบบ ไม่เอาแล้วพอแล้วอะไรอย่างนี้ไหมก็ไม่ เพราะเขายังรักคุณอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่มากๆด้วย แต่เขาก็คิดว่าคุณกับเขาอะ แตกต่างกันมากๆ เช่น เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ แต่คุณอาจจะเป็นคนใจร้อน เขาอาจจะเป็นคนที่ มีเหตุผลใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ความรู้สึก แต่คุณอาจจะมีความเป็นเด็กมากกว่าเขา คุณอาจจะมีความแบบ เอาแต่ใจนิดๆ หรือว่ามีอารมณ์อ่อนไหวกว่าเขาอะไรแบบเนี้ย หรือทัศนคติที่แตกต่างกันไม่ตรงกัน ความคิดอะไรต่างๆที่ คิดกันคนละขั้ว มีความแตกต่างกันมากๆ และ บางคน อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วย หรือถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลก็เป็นในเรื่องของความคิดความอ่านที่แตกต่างกัน หรือลักษณะนิสัยทัศนคติที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว นะคะ แต่ใดๆเลย ก็อยากจะบอกให้คุณ สบายใจได้ว่า เขายังรักคุณอยู่นะ เขายังรักคุณอยู่ถึงแม้ว่า เขาจะเหนื่อยมากๆกับคุณ ต้องใช้คำว่าเหนื่อยมากๆ เก้าไม้คือมันเป็นอาการที่แบบ เหนื่อยจนแบบ สุดๆแล้วอะ คือถ้าเป็นไพ่สำรับอื่นเนี่ย จะเห็นชัดกว่านี้ แต่ไพ่สำรับนี้ยังไม่ค่อยเห็นชัดสักเท่าไหร่นะคะ สำรับอื่นจะเป็นแนวแบบ พันแผลอะไรอย่างเงี้ย แบบ สมบุกสมบันมากๆอะ แต่ก็ยังฝืนยังทนยังพยายามสู้อะไรอย่างเงี้ย ไพ่เก้าไม้ความหมายมันจะประมาณนั้น คือเหนื่อย เหนื่อยแต่ก็สู้ เหนื่อยแต่ก็ทนอะไรแบบนี้ เหนื่อยเพราะอะไร เพราะความเอาแต่ใจหรือ อารมณ์ที่ ไม่ยอมกัน อารมณ์อีโก้ ของอีกฝ่ายอะไรแบบเนี้ย โอเค ก็ จะประมาณนี้นะคะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวดูอีกนิดนึง ว่า แล้วมันจะเป็นยังไงต่อในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย เจ็ดถ้วย The Moon สี่ไม้ สี่ เหรียญ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ขอแนะนำหน่อยนึงนะ ถ้า ลดในเรื่องของ อารมณ์ ในเรื่องของ emotional อะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลง หรืออารมณ์ขี้น้อยใจ อารมณ์เอาแต่ใจ อะไรแบบเนี้ย ลงไปได้อะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะดีขึ้นมากๆ จะดีขึ้นมากๆ เพราะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะ เขายังรักคุณมาก เขารักคุณมากและที่เขาทนถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ต่อให้คุณจะร้ายแค่ไหน คุณเอาแต่ใจแค่ไหน เขายังทนอยู่เพราะว่าเขารักคุณ แต่มันจะดีกว่านั้นมาก ถ้าคุณลดในเรื่องของ emotional ลดเรื่องของอารมณ์ลงไปบ้าง ถ้าคุณอารมณ์นิ่งมากกว่านี้ หรือว่า อารมณ์แบบมั่นคงมากกว่านี้ เสถียรมากกว่านี้อะ ไม่ขี้เหวี่ยง หรือว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไปสะกิดต่อมน้ำตาแตก หรือว่าน้อยอกน้อยใจ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ความสัมพันธ์จะดีมาก เพราะ ต่อให้มันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามา ต่อให้มันจะมีความแบบน้อยอกน้อยใจ ความงอแงเอาแต่ใจอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ยังดีอยู่ ก็คือเขาก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่ คือความรักของคุณกับเขาอ่ะ มันยังมั่นคงอยู่ ถ้าตอนนี้ คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้คบกันเป็นแฟนจริงจัง ก็มีความเป็นไปได้ที่จะได้คบกันแบบจริงจัง อันนี้พูดถึงในกรณีของคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ ในอนาคตมีโอกาสที่จะได้คบหากันจริงจัง แบบว่า มีคอมมิตเมนต์ชัดเจนนะ หรือถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วคบหากันแล้วเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ยังมั่นคง ยังเหนียวแน่น ยังไปต่อกันได้ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้คือให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มากๆ อันนี้ไม่ได้ขู่นะ แต่ว่า ต่อให้รักมากแค่ไหน ถ้าวันหนึ่ง มันหมดความอดทนอะ ต่อให้รักมากแค่ไหน บางทีเขาก็อาจจะต้องหยุด ต้องพอ อะไรแบบเนี้ย คือความอดทนของแต่ละคนมันก็มีขีดจำกัดนะคะ อย่าให้มันมากเกินไป อะไรที่ปรับได้ ลองปรับเข้าหากัน ลองค่อยๆพูด ค่อยๆคุย ทำความ เข้าใจกัน หันหน้าเข้าหากัน ปรึกษากันว่าปัญหามันมีอะไรตรงไหน พอจะปรับแก้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย อย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่ อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่จนเกินไป ถ้าคุณยังแคร์เขาอยู่ ยังรักเขาอยู่ ถามว่า สลับกันได้ไหม ก็ได้นะ ไวส์เวอร์ซ่านะ บางครั้งอาจจะแบบ เป็นเรื่องราวที่สลับกัน เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ emotional เป็นฝ่ายที่เอาแต่ใจอะไรแบบเนี้ย ก็ได้ แต่ก็เป็นส่วนน้อย น้อยมากๆ เพราะเท่าที่เปิดไพ่ดูคือเราจงใจเราตั้งใจถามไพ่ถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่ละ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ